เราเราวิธีการเหมือนแบบว่าทักไปหาไอ้คนที่มันเหมือนแบบว่าทักเราอ่ะก็คือพิมพ์ไอ้ช่องด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ ช่องด้านหน้า
พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ชื่อมันลงไปปุ๊บ
เฮ้ยไอ้นั่นว่ะ
จะโดนเทมไม่ง่ายจนบอม
ไอตัว
เฮ้ย
เลเก้อะ
เล็กเออ
ชื่อ
ถนนอยู่ไหนวะเลเก้เลเก้สกา
จำไม่ได้
ตัวอะไร Reggae
เออ <chuckles> ไอทีบอกเลเก้
เออ งงอะไอ้เหี้ย
พีเดเตอร์ไม่ใช่
สกา สกาเลเก้อะคือมันคิดไม่ออกใช่ไหมตอนอยู่ไปเออ
โอ้ ย
ไม่แรงนะ
เฮ้ย มันไม่มีเครื่องกลางเลยเหรอเครื่องกลางอยู่ไหนวะ
ตัวอะไร
แม่งเอ้ย
รันเนอร์
เลเก้
เออรันเนอร์
เออเลเก้
เล็กกี้
เออก็ทีมันคือเลเก้เลเก้
นี้ตอนนี้เล่นมันนะ
ไป
ตะกาตะกาเลเก้
เล็กกี้
<laughs> กูชอบไอ้ตอนที่หนุ่ยล้อเลียนที่สุดละ
<laughs>
เออกูได้แต่เครื่องละ
มันไม่เอากูแล้วนะ
ทำไมกูต้องเป็นเหยื่อวะมึงสังเกตไหมเปอร์เซ็นต์การการที่กูเป็นเหยื่อเยอะมากสูงมากเลย
<chuckles>
ใช่ป่ะ
ก็ดีไง คนอื่นจะได้ปลอดภัย
ดีเหรอ โอ้โห
มันต้องเป็น
ปลอดเหรอปลอดภัยเหรอทุกวันนี้ไอทีมันตายเอาตายเอาตายทุกตาเลยแหละ
กูขอโทษ
โทเทมก็มีไม่ไปที่ Totem เลย
มีโทเทมปะ
ไหน
อืม
มาเอาพลังให้เฉย
อ๋อเอาพลังให้
พลังอู้
เฮ้ยพลังการซ่อมแซมแบบเร็วแล้วเป็นเป็นความถ่วงที่ไม่ถ่วง
เอาให้เอาให้กูเลยได้ไหม
เหี้ย แพ้มึงไม่ช่วยมันเลย มันไปเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมันเจอกูแล้ว
โอเคข้างบน
ทีมึงขึ้นไปซึ่ง เออ ชั้น สอง เลย
ยังไม่หนุ่ยอยู่หนุ่ยชอบได้กี่คนอ่ะคนเดียวป่ะหนุ่ย
โอ๊ยดูอยู่
คนเดียวคนเดียวมันจะเป็นต้องคนเดียว
โว้
มันไม่เอากูนะ กูบอกเลยมันขึ้นบ้านแล้วด้วย
มันชิ่งตีชิ่งอ่ะ
มันไม่ชิ่ง
เออเก็บ ต่อเก็บของดีไว้ที่หลังเปล่า
มันไม่จริงมันขึ้นไปเอาเลย
ฮะ
เก็บของดีไว้ที่หลังเปล่า
อ๋อ ของหวาน มันเออ
<giggles>
น่าเก็บเก็บของหวาน
ของ ของเค็มของคาว
แล้วเครื่องมันไปไหนหมดวะ
<laughs> เออ
มันอยู่กลางถนนนะ
เครื่องตรงนู้นหนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอันสอง
ใช่ใช่ใช่ ตอน
สาม
ตอนแรกกูหาตรงกลางไม่เจอเลยกูวิ่งหา
ห้า
มันหาหน่อยเลยเว้ย
ห้าเครื่องข้างบ้านมีเปล่าวะข้างโรงเรียน
แสดงว่าอยู่อยู่หลังโรงเรียน
ข้างหน้า
อยู่หลังโรงเรียน
อีกเครื่องหนึ่งชัวร์เลย
หน้าบ้านอีกเครื่องหนึ่งใช่หลังเลยเครื่อง
อยู่กับหนุ่ยเนี่ย
เออหลังโรงเรียนแบงค์
เออ
อุ้ยอยู่ใกล้หนุ่ยเลยเหี้ยมันเฝ้าเลยอ่ะ
หนุ่ย เราอยู่ใกล้
เฝ้าบ้านน่ะ
เราก็อยู่ใกล้นายเหมือนกัน
เฝ้าบ้านเหรอ
เออเฝ้าตรงหนุ่ยซ่อม
เออหนุ่ยหนุ่ยซ่อมไอ้ตรงบ้านสองชั้นป่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้วเออใช่ใช่ใช่
เออบ้านสองชั้นมันมันมันมีล็อกเดียวใช่ไหม
ไปแล้ว มันซ่อมยากเออซ่อม
ใช่ใช่
เออ
ยากไอ้เหี้ย
ใช่
ซ่อมยากเอาเลยมาแล้วว่าเกม
อืม อย่าให้มันเจอนะ
คือถ้าได้ยินเสียงปุ๊บต้องออกเลยไอ้เหี้ย
เออขี้เกียจจุก
แม่งออกไม่ได้ <chuckles>
ถ้ามันมาตอนนี้กูต้องวิ่งแล้วแหละมึงไปไกลขนาดไหนอะไปหาเข็มน่ะ
กู กูเลาะตรงรั้วน่าจะไปหาหนุ่ยต่อ
เออหาด้วยต่อ
แล้วทีอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับมันน่ะ
ซอนตู
ฮะ
ดูฆาตกร
ซอน ซอนตู
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เมื่อไอ้เครื่องนั้นมันซ่อมได้คนเดียวมึงไปอยู่ทำไมตรงนั้นนาที
ไม่ใช่อยู่หน้าบ้านมันมีเครื่องหน้าบ้านอยู่ไหม
มีเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่สุดสุดทางถนน
มี
ปะปะ
ไปแล้ว
มันอยู่ข้างหลัง
มาเครื่องเสร็จเหรอ
เฮ้ยมาว่ะ
มาต่อมันเอาต่อไอ้เหี้ยหายเจอเออ
มันไปแล้ว
มึงไปซ่อมไหนต่อเกม
อ้อเครื่องไอทีมั้ง
เออเครื่อง
มันยังอยู่แถวนี้
โหมันหาทุกตารางนิ้วเลยเว้ยเฮ้ย
ไหนวะหน้าบ้านสุดถนนอ๋อ
มันเจอว่ะอุ้ยมันสไลด์
แต่มันชิงไงมันขี้เกียจ
อ๋อ ชิงละเออกูก็กูก็ขี้เกียจวิ่งละ
โอ้โหสไลด์ใส่กูอีก
สามป่ะ
วิ่ง
สามไม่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 สาม
กูวิ่งหนีไกลๆแล้ว
โอ้ยมันมันเจอกูละมันเจอกูละกูลากไปโรงเรียนแล้วกันเอามันละเอาใครวะ
หนุ่ยไงใช่ไหม
ใช่หนุ่ย
ไอ้หนุ่ย
ชิบหายแล้ว
คนซ่อมกู
โอ้ยมันเล่นแล้ว
เอนจิเนียร์กู <laughs> ไป
เฮ้ย
มึงมึงไปเป็นปุ๋ยกูไป
เป็นปุ๋ยแล้วโอ้โห
จะบอกนะว่า
โอ้ยมีฟันระเบิดด้วยนะ
เอาออก
เอ้า เอาเอาทิ้ง
หนุ่ยคานหนี
อุ้ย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 
หนุ่ยคานหนี
ทันดีด้วยว่ะเออ
คันคันคันหนีไปไกลๆคันหนีไปไกล
ทันดีไปไกลเลยเออ
ไม่ต้องโคบคานหนีไปไกลๆเพราะว่าถ้ามันเกิดแล้วมันจะได้ไม่ทัน
เออ อุ้มอุ้มปุ๊บมึงก็ดิ้นอ่ะ โอ้ what the fuck
หนุ่ยคานมาตรงโทเทมเลยก็ได้นะ
อ๋อมันปืนเหรอ
เออลุกเองได้อันเนี้ย
โอ้ เอ้ย
มันเจอกูว่ะ เฮ้ยมันไม่เอามันหาหนูใหญ่เลยเว้ย
น่าจะ เออน่าจะไปหาไอ้หนุ่ย เออตรงโทเทมฟื้นฟื้น
มันไปถึงโทเทมวะ
เออ
อะไรไวหน่อยเร็วๆดิ
ถึงถึง ถึงแค่ควันก็พอเออเอาแค่ควัน
นิดเดียว เออ
โอ้มันเจอ
เออ
นิดหน่อยจอฟ้าหน่อยแล้ว
มันเจอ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 
เออเอาแค่จดหน้าผากพอหนุ่ย
เอากูมันเอากูมันเอากู
เออ โอ้ฟื้นได้เว้ย
โอ้วิ่งเร็วว่ะซื้อ เออสดชื่น
เออเตือนเราเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เออ
เออมันจะได้ไม่ถ่วงเวลาเพื่อนดีนะเปิร์กเนี่ย
อืม
ไปละกู
ไม่มีชื่ออื่นให้เล่นแล้วเหรออีกแล้วนะมึงอะ
กูกูกูไม่ได้ตั้งใจกูก็กะว่าจะมาซ่อม เอ้ยเอ้ยมันลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างเอาหา
โอ้
หา
พอแล้วไม่ซ่อมแล้วแถวเนี้ยเสียเวลา
กระทืบเครื่อง
เครื่องโรงเรียนซ่อมเสร็จแล้วใช่ปะ
เดินปุ๊บลงไปข้างล่างเดินหา เดินเดินหาอยู่ยังอยู่ล่างบ้าน
คนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยมันเดิน
เอ้าเหรอ โอ้โหอีกเครื่องนี้ลำบากว่ะ
ตรงนู้นไหมเออลำบากมาก มีแต่เครื่องตรงนู้นแล้วอะ แล้วก็ตรงโรงเรียนอะซ่อมยัง
ตรงโรงเรียนซ่อมยังอ่ะ
ไม่ไม่เก็บไว้โรงเรียนเก็บไว้เก็บโรงเรียน
ยังเนาะ โอเคไว้
ไม่ถึงหลังโรงเรียนนะ
เออ
โรงเรียนเหรอ
โอ้โหเช็คทุกตารางนิ้วจริงๆอ่ะบ้านสองชั้นอ่ะ
เออมันเช็คมันเช็คจริง
ที่มันแบบมึงแบงค์ซ่อมเลย
คุณเช็คอย่างนี้
ใช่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 
นะ
เช็คละเอียดมากอ่ะ
ใช่ใช่
วิ่งไปใต้ดินเลยจะได้ไปหาหนุ่ย
จะดีเหรอ
โดนแล้วเอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้ killer ยังยังเอาใครไม่ได้เลย
เออมันไม่เอาอะ
กูยังไม่ได้ perk เลยเนี่ย
เกม
กูว่ามันมันเริ่มหงุดหงิดใจแล้วล่ะเชื่อกูหาใครไม่เจอเลย โอ้โหตรงนี้ก็ซ่อมยาก
เอาพลังให้เอาพลังให้
พลังอู้อะ
<coughs> อยู่ข้างหน้ามึงไง
<laughs> พลัง
จับเข้มกูไปแล้ว
เตรียมไปสร้างใหม่ได้เลยนะจ๊ะ ตรงนั้นน่ะทางรอดเลยล่ะ
ซ่อมตรงบ้านไอ้ตรงข้างบ้านได้ปะ
ซ่อมเลยทำมองบ้าน
ไอ้ทีมันมาแล้วมึงมึงเนียนไว้นะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูให้เนียนไม่ใช่ให้วิ่ง
กูช้า
เฮ้ยเดี๋ยวได้เลย
ไอ้ไอ้เหี้ยกูติดโอ้ยเหี้ย
อยู่ตรงไหนกันบ้างอ่ะ
โทเทม
ซ่อมได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
ซ่อมได้นะแต่ว่ายัง
โอ้โหโห
ไหวอยู่
นี่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไอ้ตรงข้างบ้านข้างบ้านสองชั้น
ข้ามบ้านตรงนั้นใกล้เสร็จปะโอ้ใกล้เสร็จ
ตรงที่แบงค์จุกอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เออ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  ดีเลยอันนั้น
ชิบหายแล้ว
ไอ้แบงค์เอาเอาตัวเองเป็น
เออ
สู้
ปุ๋ย
อื้อหื
อุ้ยเหี้ย
อ
เครื่องแตก
กูกูจุกกูจุกพลาด กูพลาดไปเยอะเลยเออ
เอาตัวเองเป็นปุ๋ย โอ้ยแต่ฆาตกรเพิ่งได้อ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูจุกพลาด ไอ้ตอนแรกก็ได้อยู่พอมาไม้นี้แม่งกูวิ่งไปวิ่งติดไอ้ซอกไอ้น่ะ ปูนอะ
อุ้ยเฝ้าวะเฝ้า
เรียบร้อยเลย โอ้โห
เฝ้าเลยปะ
หนุ่ยมีความกล้าหาญพอไหม
กูมี
เออว่ะ
ไอทีมี
เอาแล้ว
เออ
ทีมี เชื่อกู
เออ
มามานุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้กูล่อล่อได้ไหม
เฝ้าขนาดนี้เลยวะเนี่ย
เออไม่เคยเจอละสิ
เฮ้ย
เอาเลยนะ
ละสายตาหน่อยเว้ยเอาไปเลยนะวะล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 ะ
เออเออแหละ
ไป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 
เฮ้ย
อ้าว
ไปกัดได้ไปกัดได้ปะ
จัดเอ้า
กูเอากูเอากูกูกู
ล้มแล้วน่ะ
โอ้โห
มันทางมันจุกยากจริงเกม ขอบใจนะที่ครั้งที่เธอก็ยังฝืนใจ
ลืม
ตัวเอง
ลืม
ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว
โรงเรียนโรงเรียน
เออ
อย่าจู้ให้เหนื่อยจะพยายาม
ดู
ทุ่มเทอดทนเพื่อกัน
เฮ้ยยังไม่ไม่มึงไปด่าเราเพลงแล้วยังกูล้น เพราะตามเพลงเนี่ย
แค่นั้นก็ดีมากพอ
ไปแล้ว
มันลงโรงเรียนมันลงโรงเรียนหากูโอ้ยตะกี้นี่เยี่ยวเล็ดมันนิดนึงเลยอ่ะเดี๋ยวกูต้องปวดฉี่ละเออเลย
เยเล็ดเลย
ตรงกลางก็ได้เดี๋ยวส่งพลังให้
ไอ้เหี้ยเยี่ยว
เจม
เยี่ยวทะเล็ดเลย
กูเล็ดมันนิดนึง เออ
ตรงกลางมึงไปไหนมานาที
ตรงเนี้ยกูไปฮิวตัวเองมา
อ๋อแป๊บหนึ่งนะแบบแบบ
แล้วมึงไม่เอาไอ้เนี่ย
ฮะ
ทำไมมึงไม่เอาใต้ดินอ่ะมันซ่อมได้หลายคน
อยู่ที่ใต้ดินเหรอล่ะ
ไม่รู้เอาไป
<laughs> อันนี้ใต้ดินแหละ <laughs> ไม่ใช่หนึ่ง
<laughs> เอาดิมีเครื่องปะตอนเนี้ยอุ้ยมีเครื่อง
มีมี
อืม
ส่งพลังให้ มาว่ะ
มาปะวะ
คนละตู้แล้วกัน
หายแล้วยังไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเจอกู โอ้โอ้
ไล่แบงค์ใช่ปะ
โอ้โห
เอาเอาเอาเลยเลย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามัน
โอ้ยเหี้ยอยู่ข้างบน
กูนึกว่ามันจะลงไปข้างล่างแล้วโอ้ยห่ากูรอบสองแล้ว โอ้ my god อาต้องทิ้งกูแต่กูคานหนีแม่ง
มาวะ เอาวะ เอามันยังอุ้มอยู่
ปั่นไปสิ
ซ่อมต่อซ่อมต่อ
เออ โลนลานอะไรกัน
โอ้โหตะขอใกล้นี่หว่าโอ้ เอาให้เสร็จเลยเอาเอาเอามาแล้ว
มันมาแล้ว มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันเอาถึงตายแล้วเฮ้ย
เอา เอาถึงตาย
วิ่งไปเลยวิ่งไปไกลๆเลย
ไปไกลละ
อย่า ลุกให้เหนื่อย พยายามทุ่มเท
มายังเอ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 า
อดทนให้ แค่นั้นก็ดีมากพอ
คุณกายซ่อมแล้ว
<laughs>
หายแล้ว นี่เครื่องนี้ โอ้โหเครื่องจริงคุณเคย
ไม่น่าร้องเพลงเลยแกสิ
เออเคาะตามเพลง
โอ้ยโอ้มัน ตามเพลง
เออไปเคาะก่อนแม่งแตกชิ้นหนึ่ง
<laughs>
มีคนป่วยมา อู้ชีพหาย
กูสวดฉี่แป๊บหนึ่งได้บอกว่าแม่งปวดเยี่ยวแม่งไม่ไหวละ โอ้ ทำกันไปนะเพื่อนๆ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วปวดฉี่มากโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ที่มึงร้องนี่มึงร้องรำคาญเพื่อนหรือรำคาญอะไรวะ
แม่งกูสับ
โอ้เฮ้ยโอ้ยโอ้โหป่วยด้วยโอ้โหคนป่วย
กูจะฮิวตัวเองแล้วมันก็อืม
<laughs>
โอ้โห
ขอเวลานอกเกมเยี่ยวก่อน
ทำไมทีมกูมันดีขนาดนี้
โอ้ยหนุ่ยวิ่งมาใกล้กู
มาทีกูหาให้
ที่หายแล้ว
thank you
โอ้ย
โอ้ย
ล้มต่อหน้าต่อตา
โอ้ย หายแล้ว โอ้โห
ไม่ต้องกลัวดุยกูอยู่ใกล้ ใกล้แค่ไหน
ได้ปะ
ไอ้เหี้ยกูเยี่ยวอยู่เลยหนุ่ย กูอยู่ตู้หลังมึงไง
อะไร อะไร
<laughs> กูอยู่ตู้หลังมึงเองเนี่ย แล้วกูเจ็บด้วยนะ ไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูกูจับสายอยู่ไม่งั้นแม่งจะกระฉูดหนุ่ย
วิ่งเฉยใช่ไหมเนี่ย
เหรอ มันมันอยู่ใกล้ เป้าอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วก็มาล้มตรงนี้ด้วยนะ
รอแป๊บหนึ่ง
ได้กาบอกไปน่ะ
ไอ้เหี้ยเปิดตู้แล้วมั้ง
กำลังกำลังฮะ
นั่นไง
อ่านั่นไง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ว่าแล้วโอ้โห
คือมีกั้นเจ็บเหรอ
ไม่มีอะไรเลยแล้วไอ้หนุ่ยแม่งมันล้มข้างกูกูเยี่ยวอยู่โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์
ควบเละเลย อืม
ห่วย
ฮะ
ไปเลย
คือทางวิ่งแม่งก็มีเยอะแยะแม่งมาวิ่งใกล้กู
แมปมันก็กว้างอยู่นะไอ้สัตว์ไม่ลบกันด้วย
เออ ไอสัตว์แล้วกูไปอยู่มุมแมปเลยกูกูเข้าตู้มุมแมปเลยกูเยี่ยวอยู่โอ้โห
สละชีพไปแล้วกัน
กูก็ว่าเอ๊ะมึงบอกว่าล้ม
เอ้ย
เดี๋ยวผิดที่ผิดเวลาละ
อยู่นี่ เออ
โอ้
ดวงมันสมพงษ์
ย
โอ้ยตายแล้วมันไล่ย้ำอีก โอ้
ดวงสมพงษ์ว่ะ <chuckles>
เหี้ยแม่ง
เออเจ็บด้วยนะถ้าถ้าไม่เจ็บก็ว่าไปอย่าง
งานเนี้ย เออกูเจ็บด้วยไม่อยู่ในตู้ยังไงก็ไม่รอดเก็บ เพราะว่ากูกูกูอยู่ในตู้จนอีกามบินขึ้นหัว
เออกามันขึ้น
จะเอางี้ใช่ไหม
ก็
ก็วิ่งมาเลยอ่ะ
ไงกูซ่อนตู้ก่อนที่หนุ่ยจะวิ่งมาอีกอะ อ่ะตัว ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำ
จะเอางี้ใช่ไหมเกม
ที่ดูดูตัวกูพยักหัว
เกม
ฮะ
เอา
อะไร
เอาเลยเอาเลย
ขอบใจนะ <laughs> ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอก็ยังฝืนใจตัวเอง
เออ
<laughs> โอ้โหมันซิกแซก โอ้โหยังจะย่องอีกไอ้เหี้ย
โอ้โหสองที
โอ้โห
เออไม่น่าย่องเลยวิ่งเลย
<chuckles>
รู้ไหมถ้าโดนอีกทีหนึ่งมึงล้มเลยนะ
อืม
เหรอ
เฮ้ยที่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มึงจงใจใช่ไหม
จงใจอะไรกูโดนมันตี
อืม
กูโดนมันตีมึงก็เห็นน่ะ
ไอ้หนุ่ยกูควรรอดมึงอะสมควรตายไอ้เหี้ย
อืม
กูอยู่ของกูกูอยู่ของกูคือไอ้ตรงเนี้ยเครื่องมัน
แอบอะไรตรงนั้นนะ หนูก็ตุ๊กของหนุ่ยนะ
ไม่ใช่ไอ้ตรงเนี้ยเครื่องมันเสร็จหมดแล้วคือมันอะ